เพชฌฆาตเงียบ มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ องค์ประธานก่อตั้ง และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นองค์ประธาน ได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไต และทางเดินปัสสาวะเป็นเวลากว่า 37 ปี โดยในปี 2558 ได้จัดสรรเงินช่วยเหลือผู้ป่วยรวม 80 ล้านบาท โดยจัดสรรเป็นค่ายา ค่ารักษา เครื่องไตเทียม ระบบน้ำ เครื่องมือแพทย์ อนุมัติทุนแพทย์โรคไต ศึกษาต่อในประเทศและต่างประเทศ ในปีพุทธศักราช 2558 เป็นปีมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 คณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย จึงเห็นสมควรให้จัดตั้งโครงการปลูกถ่ายไตถวายเป็นพระราชกุศล 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีขึ้น โครงการปลูกถ่ายไตถวายเป็นพระราชกุศล 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้รับการปลูกถ่ายไตมากขึ้น กระตุ้นและส่งเสริมให้มีการบริจาคไตตลอดจนอวัยวะอื่นๆ จากโครงการที่เริ่มขึ้น มีโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการรวม 58 แห่ง แบ่งเป็นโรงพยาบาลที่สนับสนุนการบริจาคอวัยวะ 30 แห่ง และโรงพยาบาลที่ให้การสนับสนุนในการผ่าตัดปลูกถ่ายไต 28 แห่ง 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 ถึงวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2559 ในระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา มีผู้ป่วยได้รับการปลูกถ่ายไตมากถึง 618 ราย
ขอขอบคุณโครงการเปลี่ยนไตครับที่ให้โอกาส คนที่เป็นโรคไตได้มีโอกาสได้เปลี่ยนไตครับ
อยากจะขอขอบคุณผู้เสียชีวิตที่บริจาคไตให้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม กับโครงการนี้แล้วก็ทีมแพทย์ทั้งหมดที่ทำการผ่าตัด
ครับการได้เปลี่ยนไตก็คือการได้ชีวิตใหม่ของผู้ป่วยโรคไตทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน แล้วก็ผู้บริจาคที่ทำให้ผู้ป่วยโรคไตได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตในอนาคตต่อไปครับ
ในระยะเวลา1 ปี ในโครงการปลูกถ่ายไตถวายเป็นพระราชกุศล 60 พรรษา ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้รับปลูกถ่ายไต และให้การสนับสนุนการทำงานให้กับโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับการปลูกถ่ายไต ได้สร้างรอยยิ้ม ชีวิตใหม่ และเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยและครอบครัว มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณองค์กรและหน่วยงานต่างๆที่สนับสนุน รวมทั้งโรงพยาบาล 58 แห่งทั่วประเทศ และเราจะร่วมกันพัฒนากันต่อไป เพื่อความยั่งยืนในการดูแลผู้ป่วยโรคไต และการบริจาคอวัยวะในประเทศไทย อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป